ลงมา
สวัสดีค่ะ
ในกรณีของนักเรียน
ขณะนี้นะคะ
ที่รอผู้ปกครองมารับขอให้รอที่บริเวณห้องโสต
รัฐมนตรีกระทรวงการศึกษาธิการนะคะได้ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะ
หรือบริเวณ ชั้นสองโดยขอให้นักเรียนทุกคน
ตรีนุชเทียมทอง
ใช้บันไดบริเวณ ข้างห้องผู้อำนวยการเท่านั้นครับ
ตอนนี้นะคะลงพื้นที่เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะครับ การปล่อยนักเรียน
ขณะนี้นะคะพวกเรานะคะทีมอีจันนะคะเกาะติดอยู่ที่
จะปล่อยทีละห้องเรียน โดยนักเรียนจะต้องมีครูที่ปรึกษาลงมาด้วย
เกาะติดนะคะสถานการณ์อยู่ที่หน้าโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะคะ โรงเรียนที่เกิดเหตุ
และจะต้องใช้บันได
ถังดับเพลิงนะคะระเบิดนะคะขณะนี้มีรายงานผู้เสีย
บริเวณข้างห้องท่านผู้อำนวยการ
ไม่ไปไหนอะ
ชีวิตนะคะ
เท่านั้นครับ
มีรายงานผู้เสียชีวิตนะคะ1รายนะคะเป็นนักเรียนชายนะคะชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะคะและมีผู้บาดเจ็บอีกนับ10รายค่ะ
ขอบคุณครับ
เบื้องต้นคือเบื้อง
ซึ่ง
ยัง เบื้องต้นจากหน้างานนอกจากตัว ผู้กู้ภัยเอง ของโรงพยาบาล5รายนะแล้วก็ยังมีอยู่ในห้องพยาบาลอีก3คน ก็ผู้บาดเจ็บ นักเรียนที่บาดเจ็บก็ประมาณ8รายนะครับแล้ว ก็มีผู้เสียชีวิตนะครับ1รายนะครับเป็นน้องนักเรียนมัธยมชั้นปีที่6เนาะ แล้วก็ขอ แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี อาจารย์ออสครับอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีของ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนาะได้ออกมาชี้แจงเรื่องถังดับเพลิงระเบิดครับมาจากการชำรุด การตากแดดนานหรือไม่นะครับอาจารย์ออสครับชี้แจงว่า จากเหตุซ้อมดับเพลิงไหม้ครับมันจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับในการที่จะให้ความรู้ของนักเรียนนักศึกษานะครับแต่ว่าจากเหตุนี้นะครับที่โรงเรียนดังกล่าวเนี่ย จนทำให้เด็กเนี่ยมีเสียชีวิตเนี่ยนะครับอาจจะเกิดมาจากถังดับเพลิงเนี่ยจะเก่าหรือเปล่านะฮะ สาเหตุแรกก็เป็นถังดับเพลิงเก่าไม่ได้มาตรฐานแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะสาเหตุมาจากถังดับเพลิงเนี่ยถูกนำไปตากแดดไว้นานหรือไม่นะฮะ จนเกิดทำให้ก๊าซภายในเนี่ย เกิดขยายตัวนะครับแล้วก็ จนแรงดันของมันเนี่ยทำให้ถังตัวถังเนี่ยมันรับไม่ไหวแล้วมันก็ระเบิดออกมาซึ่งจากรายงานช่วงแรกๆนะครับ น้องผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนั่งอยู่ห่างจาก
จุดฝึกซ้อม
ตรงจุดที่ฝึกซ้อมเนี่ย
ใช่
ประมาณ10 เมตรนะฮะซึ่งเวลานั้นเนี่ย 11 โมงเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาพัก
ใช่ค่ะ
นะฮะ สอบถามจากจริงๆแล้วเนี่ยจาก ผู้ปกครองท่านหนึ่งนะครับให้ข้อมูลกับทีมข่าวอีจันมาว่าวันนี้เนี่ยจะมี การเตรียมซ้อมดับเพลิงเนี่ยประมาณบ่ายโมงนะฮะจริงๆแล้วเหตุ ก็ตักเตรียมกันวางสถานที่เตรียมสถานที่กันแต่ว่าดันเกิดระเบิดขึ้นมาก่อนนะครับแล้วเราก็ไม่คิดเลยว่าถ้าเวลาซ้อมจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยถังดับเพลิงเกิดระเบิดขึ้นมาเนี่ยจะมีความเสียหายมากเท่าไหร่นะครับส่วนตอนนี้ครับล่าสุดเนี่ยทางท่านรัฐมนตรีอะไรฮะคุณ
ระเบิด ค่ะล่าสุดนะคะท่านรัฐมนตรีนะคะกระทรวงศึกษาธิการนะคะคุณตรีนุชนะคะได้เข้ามาที่โรงเรียนนะคะราชวินิตมัธยมแล้วตอนนี้คือเข้ามาตรวจสอบพื้นที่ค่ะแล้วก็ขณะนี้นะคะทางโรงเรียนนะคะยังปิดอยู่นะคะยังปิดแล้วก็ยังไม่ได้ให้ใครให้คนอื่นคนนอกเข้าไปเนาะพี่ต่อ ซึ่งตอนนี้ค่ะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ
แล้วก็
ว่า
บรรยากาศที่ผ่านมาก็มีทางผู้ปกครองนะครับได้รับข่าวสาร จากสื่อมวลชนนี่แหละออกไปทางหลายๆสื่อหลายๆทางก็ทยอยกันเข้ามารับลูกหลานของตัวเองเช่นกันแต่ว่ายังไม่หมดนะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้เหมือนจะมีทางธุรการครับประกาศเสียงตามสายมาว่าจะมีการรับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยตอนช่วงประมาณ
ใช่
4 โมงเย็น
โดยเป็นการทยอยค่ะทีละชั้นทีละชั้นนะคะ
ทยอยออกครับผมนะครับ
เขาอาจจะแจ้งเป็นแจ้งทางผู้ปกครองนะคะว่ากำลังจะปล่อยนักเรียนนะคะชั้นนี้กลับชั้นนี้กลับเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายและการโกลาหลนะเพราะว่าเด็กนักเรียนที่โรงเรียนนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะพี่ต่อ
ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงเฝ้ารอครับทีมงานอีจันยังคงเฝ้ารอติดตามกันต่อไปนะครับเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวจะ ขึ้น Live ให้ทุกท่านดูอีกทีแล้วก็สามารถติดตามได้ที่เพจอีจันได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตลง Live แค่นี้ก่อน